สวัสดีครับพี่น้อง ต่อกัน อี พี สองนะครับ วันนี้สภาพมาย่างตลาดโบ๊เบ๊เหมือนเดิมครับ มาก็มาตอนตลาดเขาไหว้พอดีพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวย่างเข้าไปข้างในกันกันนะครับ นี่ครับบรรยากาศยามแลงก็จะประมาณนี้นะครับ เขาปิดร้านเบิดแล้วครับ เพราะว่ามาค่ำโพด เขาเริ่มเก็บของเบิดแล้วนะครับ เดี๋ยวย่างเข้าไปด้านในกันเลยครับ นี่ครับ ปิดร้านเบิดแล้วครับ มาตอนตลาดเขาวายพอดี คันมาตอนเช้านี่ของสลายกว่านี้นะครับ ย่างเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เบิ่งบรรยากาศยามค่ำนะครับ ร้านปิดเบิดแล้วครับผม เดี๋ยวผมสะพายย่างให้ทั่วเลยนะครับมื้อนี้ ไหนๆก็ได้มาแล้ว เอาไว้โอกาสหน้าสิมาตะเวนกว่านี้นะครับ บางร้านก็ปิดไปแล้ว บางร้านก็ยังเปิดอยู่นะครับ ร้านนี้จะขายกางเกงช้างนะครับ กางเกงช้าง เดี๋ยวย่างเข้าไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ บางร้านก็ปิด บางร้านก็ยังเปิดอยู่นะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับผม เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับผม ส่วนใหญ่ที่เห็นพนักงานอยู่นี่ น่าจะเป็นคนต่างชาตินะครับหลาย ไทย ไอ้พม่า กัมพูเชีย แล้วก็ลาวนะครับ ร้านนี้เป็นร้านขายกางเกงยีนครับ กางเกงยีน ร้านนี้ปิดไปแล้ว เดินสำรวจกันไปเรื่อยๆนะครับ พาชมบรรยากาศเรื่อยๆ ร้านนี้ยังเปิดอยู่นะครับ ยังเปิดให้บริการอยู่ ส่วนร้านข้างๆนี่ปิดเบิดแล้วนะครับ
มาเข้าทางจังหวะ
ย่างไปเรื่อยๆนะครับ
มาตอนปิดพอดี
พาชมบรรยากาศ
สงสัยคงจะต้องไปเซ็นทรัลก่อน
สดๆนะครับวันนี้ สำรวจกันไปเรื่อยๆ ไปกันต่อครับผม
ผิดหวังอย่างมาก
พาชมบรรยากาศ ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าจะมาตอน เช้าๆนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ
ชี้เหรอ มอไซค์ใครวิน กี่บาทเลยวิน
บรรยากาศการปิดร้าน ทาง อ่า ลูกน้องนะครับลูกน้องไอ้ ของร้านต่างๆก็จะมารวมตัวกันนะครับ แล้วเวียกแล้วงานเนาะร้านนี้ยังเปิดอยู่พี่น้อง มีทั้งของปลีกและของส่งนะครับ ส่วนใหญ่ร้านส่วนใหญ่ก็ปิด ไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ว่าปิดร้าน
หืม ไม่ไม่
ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ย่างทะลุออกนอกถนนแล้วครับ ทะลุ ออกทางถนนแล้วนะครับผม
ฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนู้นอ่ะ ฝั่งนู้นมันมีไหม
เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ตามข้างทางก็ยังมีคนมา อ่า ขายของหลายอยู่นะครับ <coughs> นะครับ รถเข็น ถ้ามาเช้ากว่านี้น่าจะเห็นแบบ ผู้คนพลุกพล่านหลายกว่านี้นะครับพี่น้อง นี่มาค่ำแล้ว สงสัยรถตุ๊กๆคันนี้รอรับนักท่องเที่ยวต่างชาติครับ อันนี้จะเป็นวินมอเตอร์ไซค์ครับ รอรับลูกค้า สำรวจกันไปเรื่อยๆครับผม
ได้เหมือนกัน
ย่างเข้ามา ทางนี้ มาสำรวจมันทางนี้ <coughs> ส่วนร้านค้าร้านขายทางนี้ก็ยังเปิดอยู่นะครับ ขายพวกเสื้อผ้ายังบ่ทันได้ปิดนะครับ
เขาจะใส่เสื้อเสื้อเหลืองคือ
ก็ยังให้บริการกันอยู่ นี่ครับ สยางสำรวจไปเรื่อยๆครับพายางสำรวจไปเรื่อยๆ ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ
ตัวนี้ยังไม่ปิดนี่ หลังนี้ก็ยังไม่ปิดเลย
ด้านในจะเป็นตึกโบเบทาวเวอร์นะครับ เป็นตึก ตึกโบเบทาวเวอร์ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ